ไปขาหมูไป ไป ขาหมูทัวร์ขาหมูพาทัวร์ ขาหมูพาทัวร์ ไงอะขาหมูพาทัวร์
ไกลด้วยนะรอบนี้มองดูนะ
<laughs> จะมองตัวมันเด่นไหมเนี่ยพี่แม่งเล็กที่หมาย
ไปแล้วไปแล้ว
ทำใจพี่
ไม่เราก็มอง ทีมันได้ยินเสียงนกหวีดเรามันก็บินกลับมา อ๋อ เพราะทุกตัวนี้เขาฝึก อ๋อ
เอาดิไม่ยอมด้วยตัวนิดเดียวดิ
แม่งบินอยู่กลางเลย
เออ แจ๋วเลย
ก็ตามเขาให้ทันอ่ะ แต่เหนื่อยหน่อยเขาสับทีเดียวสับสองที
ไอพี่แต่มันสับแล้วยกพี่ มันสับแล้วยกพี่ดูดีๆ มันสับสับสับแล้วเดี๋ยวมันก็ยก
ไม่งั้นตาย
ใช่ ถ้างั้นไม่ทันเขาเน่ไงเล่นปีกเป็นด้วย
เล่นลมด้วย
บินอะคอกบ่อย
เจ๊ทอง เจ๊ทอง
เบ้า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 
เจ๊ทอง
มาเอียกล้วย เก่งมากขาหมูลงลง อ๋อเหยียบกล้องพ่อ